หนูร้อนไหมคะ หนูร้อน หนูร้อนไหมคะ หนูร้อนไหมลูก หนูร้อนไหม หนูไม่ร้อนใช่ไหม เดี๋ยววันนี้บูมจะดูดปูนะ แต่ว่าหนูกินไม่ได้ เข้าใจไหม หนูกินไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าเดี๋ยวบูมมาสั่งหมูทอดมาให้หนูแล้ว หนูโอเคไหม หนูโอเคไหมคะ ฮองเฮาหนูโอเคไหมคะ หนูโอเคไหมคะ ชิวาว่าน้อยของแม่ หนูโอเคไหมคะ อ่ะ คอมเมนต์คืออะไร คอมเมนต์คือปลอมมากเหรอ
เดี๋ยวนี้
ใครอ่ะ
เอียงวะ เอียงวะ อย่าหาทำ เอียงวะ
สวัสดีครับ เอาความสุขไปเลยครับ
โอ้ยดีค่ะ ดีมาก
โอ้ยคนดูเยอะมากเลยครับ
ดีครับดีมาก
เท่าไหร่นะครับ
3,700
โอ้ของผมก็สามเหมือนกัน
สามอะไร
สาม
สามคน
สามคนเอ้ยดี
ครับผม
ค่ะ
ผมว่าเขาน่ารัก
โอ้ยจริง โอ้ยทักกระดิกหางหนูกัดเขาเลยก็ได้ลูก เดี๋ยวแม่จ่ายค่ายาเอง
เขาเหลียเลยนี่
หนูเล่นกับพี่เขาหน่อยลูกไปเล่นเล่นเยอะๆหน่อย
เอามาขอกอดหน่อยขอกอดหน่อย
เขากันหน่อย
ขอกอดหน่อยกอดได้ไหมกอดได้ไหมเห็นในคลิปกอดได้ไหม
อุ้ยอุ้ย กอดได้ไหม
ขอมือขอมือนี่
อุ้ยเลียแล้วลูก ดีมาก หนูทำงานเป็นมากลูก อุ้ยให้มือว่ะ ท้าลูก อุ้ยค่ะ
หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย
อุ้ยค่ะ
แลถามแม่ก่อนถามแม่ก่อนว่าหอมดีไหมหอมแก้มหน่อย
ว้าย
Oh my god.
ค่ะ
ดูแม่หนูด้วยลูก
ดีมากลูกไม่เป็นไรหนูหอมทุกคนลูก เนี่ยหนูต้องหอมให้ครบทุกคนนะ เนี่ยหนูต้องหอมให้ครบทุกคนนะคะลูกท้าหนูมาเล่นให้ครบทุกคนท้าเชื่อแม่
เฮ้ยเอาโทรศัพท์พี่มาถ่ายรูปกับน้องหน่อย
อุ้ยทาแรดมากโอ้ทุกคนใจเย็นๆนะคะทาวันได้บูมาแบบ ดีมากลูกท้าทำดีมากเลยลูก ไม่เสียแรงที่แม่ให้อาหารหนูวันละโล2 โล
ดูกล้องลูก เออ นั่นแหละนั่นแหละอ้าวหนี
นี่หนูจะนี่อ๋อมาหาอีกคนนึงแล้วท้าหนูหาให้ครบทุกคนไม่เป็นไรเชื่อแม่ เดี๋ยวแม่ไป น่ะหนูเล่นกับพี่เขาหน่อย
ใครได้ก่อน
อุ้ย ทาอุ้ยดีมาก อืม โอ้โหทาขาวมาก ทาลูกหนูเป็นหมาที่ขาวมากเลยลูกโอ้ย ขาวมากกล้ามใหญ่มาก หนูดีมากค่ะลูก
หมูกระทะมาถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวนี้หนูมาทำอย่างงี้สิลูกอะ
มาถ่ายรูป
จับสองขาขึ้นนะคะแล้วเขาจะทำหน้าเชิด
เอาจริงเหรอครับ
ใช่
มานี่
นี่เป็นงานกันนะ
โอ้ยเห็นอะไรลูก อุ้ย อุ้ย
นี่มันเสือนี่เนี่ยไอ้เนี่ย
เออ
ตัวของลูก
โอเค
โอ้ยเขาเป็นงานนะครับ
ใช่ค่ะ
เขาเป็นงานนะ
อยากเป็นพ่อไหมคะถ้าถามสิลูกอยากเป็นพ่อ เดี๋ยวกลับไปให้กินอาหารกระสอบหนึ่งนะลูกนะเพราะหนูทำงานดี หนูกินอาหาร
ตอนแรกที่พี่เจอเขาที่ตัวเหม็นมากเลยนะพี่
ใช่ค่ะ
ที่ผมเห็น ว่า
อันนี้หอมไหมคะ
หอมครับ
โอเคค่ะ <laughs> หมาใช่ไหมคะ
เขานิ่งเลย
เขานิ่งค่ะนิ่ง
ก็อายุเขาเท่าไหร่นะ
3 ขวบค่ะ ใช่ค่ะ
ยังเป็นประมาณวัยรุ่นอยู่
ยังวัยรุ่นอยู่ อืม
เอียงวะ เอียงวะ อย่าหาทำ เอียงวะ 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 อย่าหาทำ เอียงวะ Oh my god.